เจ็บแฮวมันนะคุณยายบอกคือเจ็บแฮวแท้ เอิ้นว่าฮูดังคือว่าคือว่าแล้วก็ทุกคนมักอยากให้อีลาหูอยากฮู้หลายว่าคำนี้เอิ้นว่าหยังอันนี้นะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะวันนี้เราพาทุกคนมาเรียนรู้ภาษาภูไทค่ะ อี พี นี้นี่เป็น อี พี ที่ สิบกว่าๆแล้วจื่อบ่ได้ก็สิว่าเศร้าอีลาจะบ่เคยได้จักเถื่อนะคะ อี พี นี้อีลาจะมาในหมวดแบบร่างกายกันแล้วกันนะนี่ นี่นี่เอิ้นว่าหยังรู้จักบ่ภาษาภูไทนะเอิ้นว่าแหน ห่วงแหนว่าเป็น <laughs> ว่าเป็นอารมณ์ห่วงแหนนะอันนี้แหนแหนก็คือแขนนะคะภาษาภูไทอันนี้นี่ เอิ้นว่าหูดัง เอิ้นว่าหูดังคือว่าคือว่าจมูกนะภาษาไทยจะเป็นจมูกหูดังนะคะ อันนี้เป็นหูดัง อันนี้แหนนี่เป็นแขน ส่วนตรงนี้ เป็นหู ปวดหู ก็คือหัวนะคะทุกคน แต่แต่ผู้ไทยจะเอิ้นโห ปวดหูเด้มื้อนี้จังซี้นะ แล้วก็ทุกคนมักอยากให้อีลาหูอยากฮู้หลายว่าคำนี้เอิ้นว่าหยังอันนี้นะ อันนี้นะอีลาก็เอิ้นว่าโหเข่าเด้อีลาน่ะเอิ้นโหเข่าบ่ได้เอิ้นคือจั่งที่ เอฟ ซี ต้องการเพราะว่าอีลาน่ะแบบมาเหมือนเป็นยุคสมัยใหม่ล่ะที่เกิดมาแปลภาษาอุทัยคำนี้นะบ่ค่อยใช้กันละเขาเลยฮิตใช้คำว่าโหเข่าอีลาก็เอิ้นเจ็บโหเข่าอีบ่เป็นก็คือออกคล้ายๆคำว่าโหหัวนี่เลยอะก็เป็นโหโหเข่านะคะ เอฟ ซี คาดหวัง เอฟ ซี คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง ไม่ต้องคาดหวังนะคะทุกคนเฮ้ยสี่คำแล้วป่ะนะคะ แต่ว่าถ้าซุ่มหูสิเอิ้นหูปกตินะ ตากะ ตา คิ้วกะ คิ้ว เคนคิ้วนั่นจะเป็นแบบสำเนียงมากกว่า แต่ก็เอิ้นคล้ายๆกัน เออ แต่ว่านี่ เอิ้นว่าแฮว บ่แม่นว่าแฮวแบบ บ่แม่นคล้ายๆว่าแฮวเลยแฮวเจ็บแฮวมันนะคุณยายบอกคือเจ็บแฮวแท้แฮวตรงเนี้ยคือฟัน ฟันก็คือแควนะคะ หรือภาษาแบบ เออทางทางทางลาวลาวแบบขอนแก่นลาวอุดรจะเอิ้นว่าแควเนาะแต่ผู้ไทยจะเอิ้นว่าแฮวแต่ผู้เออแต่คนไทยจะเอิ้นว่าฟันก็คือแบบโอ๊ยคือปวดแควแท้ปวดแฮวอะไรเราจะคือปวดแฮวจั่งซี้เนาะโอ๊ยหลายคำเลยนี่ก็จะมีคำว่าโหนะคะหัวก็แปลว่าหัว แล้วก็มีนี้แหนแหนก็แปลว่าแขน แล้วก็คำว่าแฮวแฮวนี่ก็แปลว่าฟันสามละ สามแล้วก็คำที่สี่คำว่าโหเข่าอีลาเอิ้นว่าหัวเข่าโหเข่าคือกัน แต่แต่ผู้ไทยเอิ้นว่าโหเข่านะคะทุกคน แล้วคำต่อไปคำที่แบบหูคิ้วตาอีลากับเอิ้นก็คือกันนะคะ เออคำที่ห้าคำว่าหูดัง หูดังก็คือจมูกนั่นเองนะคะทุกคนโอเค ฮู้จักคำใดก็คอมเมนต์บอกอีลาได้เลยอยากฮู้จักคำศัพท์หยังอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณค่ะสบายดีเด้อบ๊ายบาย
ค่ะก่อนจากกันไปเนาะอีหล่าก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้สีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า อยากรู้จักคำหยังก็ลือย่าลืมคอมเมนต์บอกอีหล่าแหน่เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน